รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหรัฐ อังกฤษ จีน และญี่ปุ่น ร่วมบริจาควัคซีนช่วยไทยสู้โควิด สวิตเซอร์แลนด์บริจาค antigen test kit และเครื่องช่วยหายใจ ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อแต่ละประเทศกลับมาเพิ่มสูงขึ้น ติดตามผลกระทบจากไวรัสตัวร้ายต่อไทยและทั่วโลก กับดร.อวัสดาปกมนตรี และศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ กับจอยอวัสดาค่ะ และรายการ ไทยแลนด์ New Normal ค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตัวเลขจากผู้ติดเชื้อและผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ก็เพิ่มสูงขึ้นรายวันนะคะ หลายคนอาจจะมีความเครียดกับการเสพข่าวต่างๆ เหล่านี้ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ทุกคนได้รับผลกระทบเท่าเทียมกันหมดทั้งโลกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่เราจะต้องเตรียมใจแล้ว ก็คือเราจะต้องเตรียมตัวต้อนรับมันให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุด และทำให้ตัวเราเดือดร้อนน้อยที่สุดค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ช่วงนี้ทุกคนก็บ่นกันหมดนะคะ เราก็พูดกันว่าเอ๊ะมันมีผลกระทบเกิดขึ้นทั่วเลย ทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลก เทียบกันแล้วคุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างคะไทยกับต่างชาตินะคะ
คือผลกระทบเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงกระทบกันหมดทั่วโลกนะครับนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าผลกระทบเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นไม่เฉพาะต่อตัวสุขภาพร่างกายมันกระทบไปถึงจิตใจ นะครับเช้ามานะครับดู มือถือดูสมาร์ทโฟน นะครับคอยนับตัวเลข
เครียดแล้วค่ะ
ว่าวันนี้เสียชีวิตกี่คน ก็เกิดความวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นสภาพจิตใจมีผลแน่นอน นะผลกระทบอย่างอื่นที่สำคัญเราจะเห็นไหมการศึกษาของเด็กมหาวิทยาลัยมีผลกระทบหมดนะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจงั้นเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นผลกระทบในวงกว้างถ้าจะให้กล่าวถึงเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วเวลาการแก้ปัญหาเนี่ยเราไม่ได้แก้ปัญหาด้านเดียว เราต้องดูในองค์รวมนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยทั้งทางด้านสุขภาพร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านการศึกษาทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมต้องไปด้วยกันพร้อมๆกัน นะครับทุกอย่าง การแก้ปัญหาจึงต้องสมดุล
อย่างเรื่องการเรียนการสอนนี่เราก็ได้มีอานิสงส์มาจากระบบ IT นะคะเอามาใช้ออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือว่า Meet ก็จะสามารถเรียนได้แต่จริงๆแล้วคุณหมอมองว่าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปมันน่าจะมีการปรับระบบอะไรเพิ่มเติมขึ้นไหมคะเพราะว่าเราต้องเรียนเป็นแบบ Interactive ให้ได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
นะคือการเรียนที่ดีที่สุดนะฮะคือในเด็กโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยนะครับเด็กเขาต้องมีสังคมของเขาเขาต้องมีเพื่อนนะครับคือคงไม่ได้อยู่กับวัตถุอย่างเดียวเพราะว่าเด็กที่ไปโรงเรียนก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนฝูงอย่างอะไรต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะฮะเราเป็นสัตว์สังคมเราไม่ใช่ว่ามันอยู่นั่งหน้าจอแบบวิถีชีวิตใหม่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามภาวะนี้เราต้องยอมนะครับผมเชื่อว่ามันก็คงจะเกิดต่อไปสักปีเดียวแล้วนะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆโรคนี้พอระบาดเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ
อืม ค่ะ
เด็กนักเรียนทั่วโลกประมาณ 1.7 พันล้านคนหยุดเรียนอยู่บ้านการหยุดเรียนของเด็กนักเรียนเนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาหยุดเรียนเนี่ยนะครับผลกระทบของเขาเนี่ยนะครับมีมากกว่าในกรุงเนี่ยมากครับในเมือง นะฮะเพราะว่าเด็กต่างจังหวัดเวลาไปโรงเรียนเขายังมีนมโรงเรียนกิน เขายังมีอาหารที่ทางโรงเรียนคอยช่วยดูเด็กในประเทศที่มีฐานะไม่ดีเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านเราในชนบทเนี่ยมันก็จะกระทบทางด้านโภชนาการไปด้วย ซึ่งเป็นผลกระทบทางอ้อมซึ่งเราไม่อยากที่ให้เกิดกับสังคมไทย
ภาระจะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายก็ต้องมาเตรียมตัวคอย support ลูกนะคะความเครียดมันมาค่ะคุณหมอเรามีการจัดการยังไงดีคะ
ความเครียดเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยทำการศึกษาอันหนึ่งเราดูสถิติการฆ่าตัวตายเราเปรียบเทียบก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 กับปีที่แล้วทั้งปีที่มีการระบาดของโควิด -19 บ้านเราเนี่ยมีความเครียดสูงมาก จะเห็นได้เลยว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จและไม่สำเร็จเนี่ยสูงกว่าปีก่อนหน้านั้นเนี่ยแบบมีนัยยะเลย นะเพราะว่ามีความเครียด ความเครียดอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะเรียกว่าที่มีผลกระทบต่อจิตใจมากคือ post traumatic stress หมายถึงว่ามีผลกระทบทางจิตใจเมื่อมีพยันตรายอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นข่าวร้าย นะครับตื่นเช้าขึ้นมาเราก็เห็นแต่ข่าวร้ายของโควิดเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ถ้ารู้สึกตัวว่าหงุดหงิด นอนไม่หลับนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ รู้สึกฟุ้งซ่านแบบมันมีความเครียดในเรื่องของได้รับข่าวสาร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบบเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับอย่าไปบริโภคข่าวสาร
อื
นะครับ
ม
ลดลงนะครับการใช้มือถือนะใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยให้ลดลง เพื่อลด traumatic stress อันนี้ลงไปแล้วตอนนี้สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งในบ้านเราเนี่ย เราต้องแยกให้ได้ระหว่างข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม นะครับนะฮะบางทีข่าวปลอมเนี่ยทำร้ายจิตใจค่อนข้างเยอะนะครับ
อันนี้คือเรื่องจิตใจนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสาธารณสุขเราจะเห็นเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอหมอจบใหม่ก็ตอนนี้ก็ออกโรงมาช่วยแล้ว หรือว่าคนบุคลากรทางการแพทย์ที่เกษียณอายุก็กลับมาอาสาช่วยงานอีกต่อไปเราควรจะมีการจัดระบบเรื่องบุคลากรด้านนี้ยังไงบ้างคะในความเห็นของคุณหมอ
ทางสาธารณสุขเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่า เราทุ่มทรัพยากรส่วนใหญ่จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับมาต่อสู้กับโควิดก็ทำให้ทรัพยากรทางด้านสาธารณสุขอีกส่วนหนึ่งมันขาดหายไป โดยเฉพาะการดูแลโรคประจำที่มนุษย์เรามีอยู่แล้วเช่นว่าเราจะเห็นได้ไหมฮะผู้ป่วยถูกเลื่อนนัดหรือผู้ป่วยบางคนจะได้รับรักษาได้เร็วขึ้นก็ทำให้มันช้าลง
ค่ะ
เพราะว่าบุคลากรต้องถูกโยกย้ายไปดูโควิด มันเป็นผลกระทบทางอ้อมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผู้ป่วยเองเนี่ยนะครับจะไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็กลัวมันก็เป็นผลกระทบทางอ้อมในระบบของสาธารณสุขเรา
ค่ะ ค่ะ หลังจากหมดโควิดแล้วคุณหมอคิดว่าจะต้องเตรียมคนยังไงบ้างคะ
คือมันก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราเผชิญกับโรคร้ายครั้งนี้ได้ที่เราถือว่าเป็นโรคร้ายในรอบ100 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นในรอบ100 ปีครั้งนี้ถ้าเราเผชิญได้แล้วมันก็เป็นบทเรียนได้มีการเรียนรู้ นะครับแล้วก็การเรียนรู้อันนี้เนี่ยครับการเตรียมตัวการอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วในอนาคตโอกาสแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกถ้าเกิดขึ้นได้เนี่ยผมคิดว่าการเตรียมการต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เรามีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะ
ค่ะ
ดีขึ้นนะฮะ
เราจะต้องมีการเพิ่มปริมาณหรือว่าเพิ่มศักยภาพด้านนี้อีกยังไงดีคะคุณหมอ
ศักยภาพด้านนี้เนี่ยนะครับผมว่าไปเร็วนะฮะทางการแพทย์เราก็ไปเร็ว ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีหุ่นยนต์ผ่าตัด ช่วยผ่าตัดนะครับนะฮะงั้นถ้าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนที่จะผ่าอาจจะอยู่นอกสถานที่หรืออยู่ไกลๆก็ได้ นะครับการบังคับต่างๆเนี่ยนะครับมันคล้ายกับเล่นเกมอย่างเช่นว่าการส่องกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ทางเดินอาหารเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือนเล่นเกมเลย นะฮะหันซ้ายเลี้ยวขวาหันนู่นหันนี่อะไรต่างๆเนี่ยถือบนจอยสติ๊กอันนึงเนี่ยนะครับงั้นเด็กสมัยใหม่เนี่ยที่เล่นเกมเนี่ยวันหลังจะส่องกล้องหรือใช้อุปกรณ์ต่างๆได้เก่ง
อืม คุยกันถึงเรื่องของด้านเศรษฐกิจบ้างนะคะคุณหมอเพราะมันกระทบกับทุกภาคส่วนแน่นอนกระทบใจคนน่ะอันนี้เป็นหลักเลยทีเดียวแต่ว่า ทำยังไงจะบรรเทาผลกระทบจิตใจที่มาจากทางด้านเศรษฐกิจได้คะคุณหมอ
ทุกคนกระทบหมดนะครับผมว่านะเพราะว่าภาพ เศรษฐกิจของทั้งประเทศเนี่ยมันลดลง นะฮะเมื่อมันลดลงเนี่ยนะครับ แน่นอนกระทบหมดแน่นอนแล้วการกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันกระทบทั้งโลกสิ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีความอดทนพอสมควรนะครับนะฮะแล้วก็รู้จักแบ่งปันการแบ่งปันเนี่ยนะครับที่จะช่วยกันประคับประคองพี่น้องร่วมโลกเราเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันนะสู้กับโรคร้ายตอนนี้ให้ผ่านพ้นช่วงระยะเวลาวิกฤตอันนี้เนี่ยนะครับให้มันผ่านพ้นไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นคืนมา
ทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ถึงสิ้นปีไปแล้วนะปีใหม่เนี่ยมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่เรา ครอบคลุมของการให้วัคซีนได้ทั่วถึง นะครับภาพต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับมา
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนิดนึงก็คือเรื่องของจริยธรรมเรื่องของจริยธรรมเนี่ยสำคัญ นะครับในภาวะของโรคระบาดหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรม นะครับเพราะฉะนั้นจะให้เห็นเลยว่าไอ้พวก fake news หรือพวกอะไรต่างๆนี่นะครับการให้ร้ายการบูลลี่การอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรจะมีแม้กระทั่งในทางการแพทย์เราเองเนี่ยนะครับพอถึงขีดหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากเห็นนะเช่นว่า กรณีสมมุตินะครับสมมุติแต่จริงๆไม่อยากเห็นเช่นว่าเรามีเครื่องช่วยหายใจอยู่เครื่องเดียว
ค่ะ
นะครับแต่มีคนไข้หนักอยู่2คนเพราะฉะนั้นคนไข้2คนนี้เนี่ย หนักเท่ากันเลย แต่เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเซฟชีวิตไว้ได้แค่เพียงคนเดียว เราจะเลือกใคร นะครับระหว่างเจ้าของโรงงานหรือกรรมกรในโรงงาน ถ้าป่วย2คนนี้ป่วยเท่ากันเนี่ยเราจะให้ใคร คืออันนี้เนี่ยฮะผมถึงจะบอกว่ายากนะครับ การตัดสินใจจริงๆจะไม่ใช่คนคนเดียว นะครับอาจจะต้องใช้ คล้ายๆกลุ่ม นะฮะเป็นคณะกรรมการที่จะต้องมาเข้ามาช่วยกันดูนะครับว่าถ้าเราช่วยชีวิตคนนี้แล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเจ้าของโรงงานนะครับเขาก็อาจจะมีประโยชน์ว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปเขาต้องเลี้ยงอีกหลายชีวิตเขาก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ แต่ฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าเจ้าของโรงงานแก่แล้ว อายุก็ไม่ยาวหรอกคนงานนั่นแหละนะฮะ ยังมีชีวิตอยู่ได้อีกตั้งนานการตัดสินใจอันนี้จึงยากมากนะครับนะฮะผมเหตุการณ์แบบนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับนะฮะ
ณวันนี้โควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การค้าและการลงทุนอย่างรุนแรง แต่ยังไม่รุนแรงที่สุดนะคะ เพราะยังไม่มีใครรู้ว่าจุดจบของมันจะอยู่ที่ไหน แม้แต่เศรษฐกิจโลกก็กำลังเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจที่ถดถอย มีการประเมินว่าประเทศไทยกำลังจะสูญเสียขีดความสามารถทางด้านเศรษฐกิจในระยะยาว เป็นเรื่องที่เราทุกคนทราบกันดี แต่จะต้องเตรียมรับมือกับมันให้ดีที่สุดค่ะ
เตรียมความพร้อม สร้างภูมิคุ้มกัน ส่งต่อความรู้ในทุกมิติ กับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ รองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณ และดร.อวัสดาปกมนตรี ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์ เวลา 9:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง ไทยแลนด์ New Normal ครับ ช่วงที่ทำทุกคนไม่พลาดการใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบคูลๆกับพวกเรา2คน ผมเอิร์ธวรวุฒิและ
ลัคกี้ยูพาสครับ
ใช่แล้วครับ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่วัดเทพธิดารามเช่นเคยใช่ไหมลักกี้
พี่ออชอบดูซีรีส์วันทองใช่ไหมครับ
ใช
วัน่นี้จะมาตาม รอยสุนทรภู่นะครับ
ถูกต้องแล้วลักกี้ วันนี้เราจะมาตามรอยสุนทรภู่กัน แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องทำอะไรกันก่อนครับ 3 2 1 Mask on
แมสออน แฮนเจล
นี่ลักกี้ นี่เทพธิดา
หรือนางวันทอง
โอ้โห เฮ้ยลักกี้ ชุดเราเปลี่ยนไป
นั่นแม่นี่
เอานั่นวันทองเหรอ ไปหาแม่กันไหม
อะไรคะ
วันทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่พี่ออนที่ปรึกษาพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ไงคะ
เอา
ที่จะพาเยี่ยมชมสถานที่ในวันนี้ไง
เราก็นึกว่าเป็นวันทอง
โหยนี่แต่งตัวแต่งชุดหล่อมากเลยนะคะเนี่ยใส่ชุดพอดีเลย
จริงๆเราก็ไม่รู้ไม่ตั้งใจ พอเดินผ่านประตูมิติมาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เปลี่ยนชุดเลยใช่ไหมลักกี้
ใช่ครับ
แสดงว่าวันนี้ที่นี่ต้องมีสิ่งน่าสนใจให้พวกเราได้เยี่ยมชมแน่ๆเลย
อืมไปะเราไปชมวรรณกรรมไทยนะคะของพระสุนทรโวหารกันดีกว่าค่ะไปะ
ไปเลยครับ
Let's go
ช่วงล็อกดาวน์ไม่ควรออกไปไหนนอกบ้านโดยไม่มีความจำเป็นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมและคุณหนูๆจะใช้เวลาว่างมาศึกษาอ่านทบทวนเรื่องราวความเป็นไทยที่น่าภาคภูมิใจ ผ่านบทกลอนและวรรณคดีไทยก็น่าสนใจค่ะ และกวีคนสำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นเชคสเปียร์ของเมืองไทย ก็คือพระสุนทรโวหาร นามเดิมผู้ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ค่ะ ชีวิตของท่านน่าสนใจมาก มีทั้งช่วงรุ่งเรืองสูงสุดในการรับราชการ เป็นอาลักษณ์ราชสำนัก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่2 และตกอับจนต้องออกบวชหลบภัยถึง 18 พรรษาเมื่อสิ้นรัชกาล ซึ่งวัดหนึ่งที่ท่านมาจำวัดอยู่ก็คือวัดเทพธิดาราม ภายใต้การสนับสนุนของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระราชธิดาซึ่งเป็นที่โปรดปรานในล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 นั่นเอง สุนทรภู่กลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยของพระองค์ท่าน และเสียชีวิตในสมัยรัชกาลที่ 4 ท้ายที่สุด สุนทรภู่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม เมื่อปี 2529 ค่ะ ผลงานที่มีชื่อเสียงมากมายหลายชิ้นได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการเรียนวิชาภาษาไทย เช่น นิราศภูเขาทอง เพลงยาวถวายโอวาท ที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครก็มีมาก เช่นพระอภัยมณี และเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วมีผู้จดจำเล่าสืบต่อกันมา รายละเอียดในการดำเนินเรื่องยังสะท้อนภาพการดำเนินชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของชาวไทยในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ
มอง โอ้
นี่เลยค่ะ ลักกี้เห็นไหมคะ ค่ะ นี่คือของใช้นะคะ ของท่านสุนทรภู่นะคะ ที่ตอนบวชประจำพรรษาอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็มีหนังสือนะคะ มีเชี่ยนหมาก
อืมครับ
มีจานชามค่ะ เครื่องของใช้ นี่นะคะคือห้องนอนนะคะ นี่มีเตียงนอน
อืม
มีตู้พระไตรปิฎกที่เก็บคัมภีร์นะคะ
อืม อ
สืวยไหมคะ
ม
สวยครับ
และห้องนี้ก็คือห้องมณีปัญญา ใช่แล้วครับ ไปเดินเที่ยวกันต่อไหม
ไปครับ
ไปทางนู้นเลย
และคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกชิงรางวัลกับทางรายการได้ โดยเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของรายการ ไทยแลนด์ New Normal แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์นะคะ คุณจะได้รับเสื้อยืด Marvel ลิขสิทธิ์แท้จากอเมริกา สกรีนชื่อรายการ ไทยแลนด์ New Normal จำนวน 3 รางวัลค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ห้องมณีปัญญา เป็นห้องจัดแสดงอะไรในพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่
ขอบคุณนะอ้นนะคะ ตอนนี้ลักกี้จำบทความของสุนทรภู่ได้แล้วครับ
จริงเหรอคะ และบทกลอนของท่านสุนทรภู่มีอะไรบ้างคะ
จริงครับ รู้สิ่งไร ไม่สู้รู้วิชา
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีครับ ใส่แมสล้างมือ
ใส่แมสล้างมือ
รับวัคซีนแล้วขอให้ทุกคน
รับวัคซีน รอดจากโควิดนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เข้าสู่ช่วง Keep Walking Thailand ค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าสถานการณ์โควิด -19 ของประเทศไทยจะเลวร้ายอย่างไร แต่ว่าประเทศไทยก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ มาพูดคุยกับดร.ธนกรศรีสุขใสค่ะ ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการค่ะ
สวัสดีครับคุณนวัสดาครับ
ค่ะ ต้องถามอย่างนี้ค่ะ ช่วงนี้เต็มไปด้วยข่าวที่เขาเรียกว่า fake news ข่าวปลอม หรือว่าสารพัดข่าวนะคะ เต็มไปหมดเลย ในตอนเช้าเราเปิดมือถือเปิดแท็บเล็ตมา ก็เจอหลายเรื่อง และบางครั้งมันทำให้จิตใจเนี่ยหวั่นไหว บางทีอาจจะไม่ถึงขนาดว่าหดหู่นะ แต่หวั่นไหวมากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยขอนิยามนิดนึงค่ะ อะไรคือข่าวที่เราเรียกว่าข่าวปลอมทำให้เรารู้สึกไม่ดี หรือว่าอะไรคือข่าวจริง แต่ว่าทำให้เรารู้สึกไม่ดีได้
ก็กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ย ก็มีคำนิยามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจอยพูดนะครับทั้งข่าวลวงข่าวปลอมภาษาที่สร้างความเกลียดชัง หรือ hate speech นะครับซึ่งถ้าจะจัดกลุ่มไว้3กลุ่มหลักนะครับวันนี้ ประเภทแรกนะครับคือข่าวที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง
อืม
อันนี้จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า มันไม่จริงนะครับมันอาจจะจริงครึ่งหนึ่งหรือไม่จริงครึ่งหนึ่งก็ไม่จริง
ค่ะ
นะครับอันที่สองเนี่ยมันไปไกลกว่าข่าวที่ไม่จริงแต่มันถูกบิดเบือนให้เนื้อหาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
อืม ค่ะ
ส่วนอันที่สามนะครับเป็นข่าวที่จงใจสร้างขึ้นเพื่อ หวังผลในทางใดทางหนึ่ง และนำไปสู่การใส่ร้ายป้ายสี
อืม
ปัญหาในลักษณะของการทำให้เกิดความแตกแยกทำให้เกิดความขัดแย้ง เพราะโดยสรุปหลักเนี่ยจะมี3กลุ่มสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์มีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น5ประการนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือสื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อ
ค่ะ ค่ะ
ศีลธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมอันดีหรือส่งผลกระทบทางลบ ต่อจิตใจหรือสุขภาพของประชาชนครอบครัวชุมชนและสังคมอย่างร้ายแรงอันที่สองนะครับคือสื่อที่มีเนื้อหาก่อให้เกิดความแตกแยกยั่วยุและสร้างความเกลียดชัง ต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคล
อืม
และอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทางลบอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะต่อร่างกายหรือจิตใจ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันที่สามนะครับสื่อที่มีเนื้อหาส่งเสริมการละเมิดสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นอัตลักษณ์หรือความเป็นชาติพันธุ์มีพฤติกรรมบางอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลการนำเสนอที่ละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนกลุ่มที่4นี่ก็คือสื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อกฎหมายนะครับเอาง่ายๆเลยกฎหมายอะไรบ้างเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่นไม่ได้รับการอนุญาตก็ถือว่าเป็นสื่อไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ประการสุดท้ายคือ
อืม ค่ะ อืม
สื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อหลักจรรยาบรรณของสื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์การผลิตรายการเขาถึงต้องให้จัด
อืม ค่ะ
ระดับความเหมาะสมของรายการที่เราจะเห็นก่อนเข้ารายการ
มีเรตติ้งนะคะค่ะ
ใช่เป็นเรตติ้ง
มีเรตติ้งมีอะไรขึ้นมาเพื่อจะได้รู้
มีเรตติ้งมีอะไรขึ้นมาเพื่อจะได้รู้ว่าผู้ปกครองจะต้องประกบกับเด็กหรือเปล่า หรือว่าเยาวชนเหมาะสมจะชมไหมนะคะโหดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นการให้ข้อมูลกับประชาชนในการเสพสื่อหรือบริโภคสื่อนะคะ แต่พอดีวันนี้เวลาหมด ต้องขออนุญาตคุยกับผู้จัดการใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือท่านดร.ธนกรศรีสุขใสนะคะ ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เวลาของรายการ ไทยแลนด์ New Normal ในวันนี้หมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับจอยอวัสดานะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรที่เป็นการบริการทางด้านดิจิทัลได้ที่มาแทนทางด้านกายภาพมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะเกื้อหนุนในการที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในโลกนี้ได้อย่างดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ติดตามชมรายการ ไทยแลนด์ New Normal พบกับดร.อวัสดาปกมนตรี และรองศาสตราจารย์ยืนผู้วรวรรณอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์